จากที่เราบ่นถึง ชาบูตอนนี้ก็ แถวนี้เพียบเลยครับ 25,000 ครับชาบูหนึ่งชุด
สองคนน่าจะกินอยู่ประมาณ50,000พอเบิกค่าอาหาร 50,000
เดี๋ ยวตอนนี้ไปแลกเงินก่อนครับเดี๋ยวกลับมากินชาบู ตอนนี้ไปหาที่แลกเงินก่อนเพราะว่า เงินไทยเขาไม่รับนะ <laughs> ไอชาบูน่าจะรับเปล่าวะ
น่าจะอยู่นะ
ไม่ได้ถามดูเนาะ
น่าจะ เออน่าจะรับ คน มันก็ได้ไปตั้ง20 ตังค์
ถามดูก่อน อันนี้เท่าไหร่นี่
รับเงินไทยไม่ทำอันนี้25,000
ចាំមែនបង
ใจลุยไทยมาเนี่ย
25,000
បាទ
ลุยไทย
លុយថៃសុំទៅសួរតកែសិនបង
ตอนนี้ถามก่อนครับถามพนักงานว่า จะจ่ายเงินไทยได้ไหม
ไม่ได้ มันปีน
អត់មាន ABA បង
นะ
ABA អត់មាន
เอเว
ABA
ABA
บ่มี
มันก็
អត់ប្រើ
อัดมา
អត់ប្រើ
เมียนแต่บอสไทย
មានលុយថៃបង
เมียนแต่ลุยไทยน้องไอ ATM ไทย
អេថៃ
ถามมันเบิ่งว่ามันมีอันนั้นหม้องใดมันแลกเงินได้ไหม
អូ ចូលមានលុយថៃអត់មានទេមាន ABA ថៃ
จะโดตางตราบาน
បាទ
โดลุยตราบาน
ដុល្លារមានដុល្លារ
โดลามกัน
បាទ
โดลุยตราบาน
មិនបងអូដូរលុយ
เออ
ដូរលុយនៅផ្សារចាស់
ใช่ไง
ឆ្ងាយដែរឆ្ងាយដែរ
ใช่ไง
បាទ
แต่ใน
ដាក់ឡើងបងហើយចាំនេះចាំឲ្យនេះបាយចង់ដូរម៉ានហ្នឹងយកចាំឲ្យគេយកដូរទៅឲ្យចាំឲ្យបុគ្គលិកយកដូរទៅឲ្យ
โอเคต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตัวโดอ้อย
បាទ
อ๋อ
អូខេអត់
เอาไหม เดี๋ยวเขาให้พนักงานเขาขี่ไป
ចាំ ដូរទៅដូរលុយខ្មែរឲ្យ
โดลุยเขมรเดี๋ยวเขาจะไปแลกเงินเขมรให้
มัน
นะ
อ๋อมันก็มีค่าธรรมเนียมอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ เราก็นั่งกินรอเดี๋ยวเขา
ก็ เออเออได้ได้ได้
โอเค
អូខេចុះ
มันก็ แตกต่างกันหม้องใดแล้วมึงเอาเงินกูไปมึงก็ไปแลกเอา อืม ไอ้จะขี่มอไซค์ไปแลกให้ดอกเด้อโอเคบ่ พูดไม่ถึงก็จะเด็ดว่า
ให้จอดนี่ให้จอดนี่ไม่เห็นเขาโบก ให้ชิดนี่
เปล่า
เนี่ย อะไรเนี่ยอะไรอะไร สองสองสองไอ25,000กับ30,000คือยังไง
ตอนนี้เราก็ แวะกิน ชาบูนะฮะ ชาบู เบียร์แด กี่เพอเจริญเจริญเนี้ยไอ้ไม่ได้ชอบเพอ
វាមាន Carlsberg កម្ពុជាអញ្ឈើ Tiger អីចឹង
เนียงชอบแบบนา
ណា
เนียงชอบแบบนา
ចាំមិន
ชอบเบียร์
ហើយ
อยู่แบบนาอยู่มอยบองมวย
ខ្ញុំយក Carlsberg មកញ៉ាំ
ฮะ
Carlsberg
แคสเวิร์ก แคสเวิร์ก
Carlsberg ក៏បានកម្ពុជាក៏បានដែរ
คาสเบิร์ก แต่โยเบียร์ขแม่นะเบียร์
កម្ពុជាញ៉ាំ
อาณาแบบแดเนียงชอบ โยมอยบองมวย โอเค บอกขแม่ไหน
ខ្មែរក៏
เบียร์ขแม่
สามอย่าง คืออะไร
เอา เจ้าจะกินชาบูไม่ใช่หรอ
เออ เออ มันแตกต่างกันตรงไหน
อันไหนอันไหนต่างยังไง
ไอ้เนี่ย
ก็อันนี้มันเป็นเหมือนต้มยำใช่ไหม อันนี้ที่เฮาส์เอ้ย
សូកូ
ซุปโกอ๋ออันนี้เนื้อบัว อันนี้ซุปวัว
នេះស៊ុបគ្រឿងសមុទ្រ
ฮะ
ស៊ុបគ្រឿងសមុទ្រ
เครื่องสมุทร
អស៊ុប ស៊ុបហត់ត្រីហត់ត្រីឆ្លាតអីចឹងអានេះស៊ុបគ្រឿងសមុទ្រ
ซุปเครื่องสมุทร
ហ្នឹងហើយ
เมียนโอยตะลี่บ่อ่านตะลี่
តែអាហ្នឹងមានតែ
ไตรกอง
អត់មានទេ
อันเมียน
មានតែបកាហើយនឹងមឹក
ฮะ
មានតែបកាហើយនឹងមឹក
ปะกี้นัง มัม
មឹក
มึกอ๋อปลาหมึก อันนี้เป็นปลาหมึก อันนี้เป็นเนื้อวัว
แล้ว
อันนี้ อะไรนะเมื่อกี้ลืม
ไอ
จะเอาไหน
เอาปลาหมึกก็ได้หรือจะเอาเนื้อเอาเนื้อวัวสิอันเอาเนื้อวัวเนี่ยยังไงเดี๋ยวก็นี่อย่างอื่นเดี๋ยวทำมันจะซื้อก็ได้
อยู่อ่ะ
เอานี่
อันนี้มวย
เอานี่สอง ปีไหม
เออយកមកអាំងពីចា
ខ្នោ
ฮะ
ខ្នោ
อันนี้เท่าไหร่ปลา
4000
บุญเปื้อน 4,000
3មុខ10000 3កញ្ចប់10000
ใบจอบมาเมิน
បាទលាយលាយគ្នា
สามมัน10,000ปนไอผสมได้
มันขนาดแหลกเงินหนึ่งเรื่องให้มันแหลกเงินเนาะ
ลุยไทย จ่ายลุยไทยบ้าน
มันได้นี่แค่แบงค์ร้อย
ចាយលុយខ្មែរ
มันก็ลุยขแม่เมียนแต่ลุยไทย กี่น้องออยกิโตโดไอออยกิโตโดออย ถ้าออยกิโตโดออยสัน
100ណា10000ទេ
100 10000
តែមានលុយទឹកទេ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
100000
100,000
10,000
និយាយដូរអត់?